สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกท่านนะคะ ที่ติดตามมาอยู่ 799 ทำนายทายทักนะ วันนี้เราก็จะมาทำนายดวงชะตานะแบบ ดวงคาดการณ์ปี 2567 เราจะมาดูในรูปแบบของ 12 นักษัตรนะจะใช้ไพ่พรหมยานนะคะในการทำนายนะคะ คราวนี้เราจะมาดูนักษัตรปีเถาะหรือปีกระต่ายนะดูซิคาดการณ์ปีหน้านี่ จะเป็นอย่างไรบ้างนะ ปีกระต่ายปีเถาะ เป็นผู้หญิงเป็นธาตุไม้นะ มาดูซิว่าแนวโน้มคาดการณ์ นะ เป็นอย่างไร อย่างไรก็ตามเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะ นะ ถ้าเมื่อเจอสิ่งดีๆก็ไปทำบุญรับโชครับ สิ่งดีๆจะเข้ามานะคะ นะ ไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นมันก็อยู่ที่บุญที่กรรมของแต่ละคนนะคะ เจ้าชะตาในปีหน้านี่นะ เป็นอะไรที่ดีๆเข้ามาเยอะเลย เป็นพลังชีวิตที่บวกเป็นพลังที่มีความสุขคือมีความสุขในลักษณะที่ถึงแม้คุณจะมีปัญหานะ สถานการณ์ในตัวเจ้าชะตาเอง จะดีขึ้นกว่าปีที่แล้วนะในลักษณะของความสุขสมหวังในสิ่งที่คาดหวังคาดการณ์ ในชีวิตการวางแผน นะความมั่นคงมากขึ้น นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินก็ตามแม้กระทั่งโชคลาภนะชาวกระต่ายในปีหน้าเนี่ย นะมีโชคเข้ามามีความสุข นะในเรื่องของโชคลาภหรือเรื่องของหน้าที่การงานมีโอกาสได้เดินทางไกลหรือเดินทางบ่อยๆในปีหน้าเนี่ย นะคะ บางท่านคิดสิ่งไหนความตั้งใจ นะอย่างเช่นการตั้งใจที่จะต้องได้งานตรงนี้ แผนงานตรงนี้ต้องประสบความสำเร็จการวางแผนต่างๆจะประสบความสำเร็จคุณก็จะเป็นไปตามที่คุณวางแผนไว้นะในปีหน้าเนี่ย รวมทั้งคนที่มีความตั้งใจจะบวชหรือออกถือศีลปฏิบัติธรรมแม้กระทั่ง มีบุตรคุณจะมีบุตรแน่นอนในปีหน้านี้นะ จะมี บุตรเข้ามานะครอบครัวที่อยู่อาศัย มีความสุข นะคะที่อยู่อาศัยดีมาก นะแหล่งทำมาหากินก็ดีนะชาวปีเถาะเนี่ย ว่าเจ้าที่ให้ถูกนะ แล้วจะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ มีความสามารถ มีความรู้ความสามารถเกินตัว นะแต่ว่า คุณก็มีปัญหาในลักษณะของความอึดอัดใจในลักษณะของบริวารที่มารบกวนหรือบริวารที่สร้างปัญหานะจุดนี้แหละจะทำให้ ชาวกระต่ายเนี่ย จะมีปัญหาลักษณะของบริวารนะเป็นอย่างนั้นนะ อึดอัดใจไม่น้อยนะในเรื่องของบริวารนะคะ แล้วก็คนที่ได้รับตำแหน่งหน้าที่การงาน นะ ก็จะมีความแบบ คือยิ่งสูงยิ่งหนาวมีความลำบากใจมีความ ทุกข์ในลักษณะของหน้าที่การงานแต่เพราะฉะนั้นปีหน้าคุณกระจัดมันออกไปเลยนะอย่าเอามากังวล โดยเฉพาะในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ย การลงทุนกิจการการงานมีความมั่นคงมากขึ้นนะรวมทั้งโชคด้วยนะปีแรกต้นปีละมกรากุมภาเนี่ย แน่นอนคนหางานได้งานมีโชคเข้ามาอย่างเต็มๆเลยนะ ในช่วง ต้นปีเนี่ยมีความมั่นคงใครสอบใครหางานมีโอกาสได้บางท่านรอคำตอบ นะรอคำตอบในสิ่งที่ตัวเองคาดหวังคุณก็มีโอกาสประสบความสำเร็จ นะแต่มันจะมีปัญหาในลักษณะหนึ่งก็คือ คุณอย่าโหยหาสิ่งที่มันผ่านไปแล้ว คุณอย่าอาลัยอาวรณ์นะคะ อย่าอาลัยอาวรณ์ในสิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆที่คุณเป็นทุกข์นะคุณต้องตัดมันออกนะ ไม่งั้นมันจะเป็นทุกขลาภเข้ามานะคะเพราะว่าโชคคุณมีโชคนะโดยเฉพาะครึ่งปีหลังโอ้โห ทั้งสังหาอสังหามีโอกาส ได้รับมรดกมีโอกาสได้ซื้อบ้านซื้อรถหรือขายบ้านขายรถในช่วงครึ่งปีหลังนะ แล้วก็โชคก้อนโตด้วยโชคลาภแบบฟุกๆนี่แหละนะเข้ามาแน่นอนนะสำหรับชาวนักษัตรปีเถาะกระต่ายนี่แหละ มีความมั่นคงรับราชการสอบมีโอกาสได้แล้วมีโอกาสได้เดินทางไปพักผ่อน มีโอกาสได้เดินทางมากกว่าปีที่แล้วนะ มีโอกาสได้เดินทางไปพักผ่อนไปเที่ยวหรือไปต่างประเทศรวมทั้งหน้าที่การงานด้วยแต่ ถึงแม้ว่าหน้าที่การงานของคุณเข้ามาหรือแม้กระทั่งโชคเข้ามาก็ตามแต่คุณก็ยังมีความวิตกกังวลเพราะนั้นต้องกระจัดมันออกไป นะคะ มีดวงอุปถัมภ์ทางด้านการเงินด้วยนะการเงินของคุณดีนะในปีหน้าหมุนเวียนคล่อง เงินหมุนเวียนคล่องเงินมานะมีโชคทางด้านการงานการลงทุนกิจการนะคนที่ทำลงทุนกิจการใหม่ๆก็มีโอกาสดีนะต้นปีลงทุนได้ นะแต่ว่าพอกลางๆปีไปอย่าพึ่งนะอย่างมกรากุมภาลงทุนได้มีนาเมษาพฤษภาไปเนี่ยอย่าพึ่งไปลงทุน นะหยุดชะลอไว้จนถึงครึ่งปีหลังเนี่ย นะ ค่อยลงทุนอีกทีหนึ่งกรกฎามานั่น นะคะมีโอกาสในการลงทุนประสบความสำเร็จร่ำรวยนะกิจการใหม่ๆหรือการหางานก็ตาม แต่มันจะเป็นปัญหาในลักษณะของทุกขลาภในลักษณะของโชคลาภเข้ามาเพราะว่าสุขภาพ นะคะอาจจะทำนายกระโดดไปบ้างก็ไม่ว่ากันนะคะเรื่องสุขภาพต้องระมัดระวังโดยเฉพาะคนที่มีความเครียดหรือเกี่ยวกับด้านสมองหรือเกี่ยวกับโรคหัวใจนะ หรือพวกเขาเรียกไงพักผ่อนไม่เพียงพอขาดสารอาหารนะทั้งความดันหรือเบาหวานหรืออ้วนก็ได้นะบางท่าน นะก็ต้องดูแลตัวเองนะคะ อาจจะมีโรคภัยไข้เจ็บเข้ามา โรคเรื้อรังอะไรประมาณนี้คนที่เจ็บป่วยอยู่แล้วนะคะต้องดูแลตัวเองนะ มันมีโอกาสกำเริบได้เพราะว่าคุณอาจจะเหนื่อยกับหน้าที่การงานหรือความเครียดเข้ามาเยอะ นะในช่วงครึ่งปีแรก ครึ่งปีหลังนี่สบายๆอยู่นะมีโอกาสได้พักผ่อนครึ่งปีแรกก็ดีในช่วงต้นปีนะคะ คนหางานได้งานนะปีหน้านี่ต้นปีเนี่ยแล้วก็ครึ่งปีหลังนี่ฉลุยมาเลยงานเนี่ย ก็จะได้นะคะ โชคก็จะได้ต้นปีแล้วครึ่งปีหลังก็โชคก้อนโตด้วย นะคะ ความรักโอ้โห คนที่เป็นโสดมีโอกาสพบรักมีโอกาสตกหลุมรักมีโอกาสเจอคู่หรือคนที่มีคู่ที่มีปัญหากันที่แบบโหยหากันเนี่ย คุณมีเขาเรียกว่าไง ข้อตกลงที่ดีร่วมกันได้นะคะ ในครึ่งปีแรกต้องตัดออกอย่าให้พลังชีวิตของคุณที่กำลังมีความสุขกับ สิ่งเดิมๆกับที่คุณโหยหากับที่คุณอะไรอาวรณ์สิ่งที่คุณรอคอย นะคะเพราะสิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตของคุณ นะเจ้าชะตาแล้วมีโอกาสได้เดินทาง ไปมาหาสู่หรือมีโอกาสได้เดินทางไปไกลไกลกว่าที่คุณคิดอีก นะคะหรือไปต่างประเทศก็ได้หรือไปทำงานก็ได้หรือไปท่องเที่ยวก็ได้นะคะคุณมีโอกาส นะคะ ดวงคุณยังมีผู้อุปถัมภ์นะผู้อุปถัมภ์ยังให้การช่วยเหลืออย่างดีมากเลย นะโดยเฉพาะเรื่องการเงินนะ การเงินเนี่ย ต้องเน้นหน่อยนะคะเรื่องการเงินของชาวกระต่ายนี่คุณอย่า เขาเรียกไง ใช้เงินแบบไม่คิดนะคุณต้องมีความหนักแน่นนะเพราะว่าคุณเป็นคนใจใหญ่นะเจ้ากระต่ายตัวเล็กแต่ใจใหญ่นะ ตัวเล็กแต่ใจใหญ่ ต้องมีสติค่อยเป็นค่อยไปนะคะในการลงทุนหรือค่อยเป็นค่อยไปในสิ่งต่างๆที่จะยื่นมือโดยเฉพาะบริวารเนี่ยขอความช่วยเหลือเยอะ สร้างความเดือดร้อนในลักษณะแบบเป็นทุกข์มาหาเนี่ย นะคะ นะก็ต้องมีสติในการที่จะ จัดการกับปัญหาต่างๆให้ได้นะคะ เพราะนั้นสิ่งที่จะรับโชคชะตาหรือรับพลังบวกของชาวกระต่ายเนี่ยก็ได้ เทพสุขคุณจะมีความสุขมีความสุขสมหวังหลายๆทางเข้ามา อย่างว่าล่ะมันก็จะมีทุกขลาภเข้ามาด้วยอย่าหลงระเริงกับสิ่งที่คุณได้นะ ชาวกระต่ายก็ต้องมีสตินะคะรวมทั้งเงินที่จะเข้ามารวมทั้งตำแหน่งหน้าที่การงาน รวมทั้งโชค นะบางท่านในช่วงครึ่งปีหลังอย่างที่บอก อาจจะมีการได้ขายหรือได้ซื้อสังหาอสังหาริมทรัพย์ขายบ้านขายรถซื้อบ้านซื้อรถนี่คุณได้แน่นอนรวมทั้งโชคก้อนโตด้วยพิฆเนศเนี่ย นะคะมหาโชคราชาโชคเลยแหละนะ เพราะฉะนั้นทำบุญรับโชคตัวเองมันมีอยู่แล้วล่ะแต่คุณก็ทำเสริมเข้าไปอีกคนที่ อย่างว่ามันเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะ เราไม่รู้จะเกิดกับใครบ้างนะคะเพราะฉะนั้นทำบุญดีสิ่งที่ดีที่สุดคือทานศีลภาวนา แผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรแผ่เมตตาให้ตัวเองด้วยนะคะ จะได้มีความสุขตามเจ้าชะตานะคะ แต่ที่แน่ๆนะชาวกระต่ายบอกได้เลยนะในปี 2567 นี้ เจ้าชะตาเป็นพลังที่ดีเจ้าที่ก็ดี นะแหล่งทำมาหากินก็ดีมีบุตรนะเผลอๆบางท่านจะมีบุตรแน่นอน มีความสุขความอบอุ่นในลักษณะของบุตรที่ให้ความรักที่ ทำให้คุณมีความสุขขึ้นมาส่วนหนึ่งก็ได้นะบางท่านอาจจะมี บุตรขึ้นมานะคนที่รอคอยเรื่องบุตรเรื่องเงินเรื่องโชคมีโอกาสได้แน่นอน ดวงอุปถัมภ์ก็เข้ามานะผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูอยู่นะ คะเรื่องเงินเงินทองทองหรือเรื่องอื่นๆเรื่องงานก็ได้นะ คะ เนี่ย ดีมากนะชาวกระต่ายในปี 2567 เนี่ยรู้สึกมีอะไรดีๆเข้ามาแต่มันจะเป็นลักษณะของทุกขลาภเพราะนั้นไปขจัดออก แผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลไปอย่างที่บอกนะ แล้วก็ขจัดมันออกอย่าไปวิตกกังวลนะ ทำให้ได้ มีสติให้มากขึ้นโดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทอง แล้วก็การช่วยเหลือคนเนี่ยอย่าใจใหญ่แล้วการลงทุนหรือทำอะไรอย่าใจใหญ่ มันจะมีความวุ่นวายในเรื่องของเงินเงินทองทองเข้ามาอยู่นะคะถึงแม้ว่าจะเข้ามาก็จริง นะคะ สรุปนิดนึงนะคะให้กับชาวกระต่ายนะในปีหน้านี่เจ้าชะตาเป็นอะไรที่ดีมากนะ มีความสุขสมหวังมากกว่าเก่าสิ่งที่คุณคาดหวังในเรื่องของงานในเรื่องของเงินในเรื่องของโชค นะผู้ดวงอุปถัมภ์การให้การช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่ยังให้การช่วยเหลืออยู่ แล้วก็มีโอกาสได้เดินทางไกลกว่าที่เคยเดินทางนะบางท่านอาจจะได้ไปต่างประเทศหรือมีโอกาสได้ทำงานถึงต่างประเทศหรือมีโอกาสได้เดินทางไปในที่ไกลๆไปพักผ่อนแล้วก็คนที่คาดหวังว่าอยากมีบุตรคุณได้บุตรแน่นอนในปีหน้าเนี่ยนะ เนี่ยคุณได้บุตรแน่นอนนะ แล้วก็ในเรื่องของความรักคนที่เป็นโสดจะมีความรักเข้ามานะคะไม่ต้องตื้อเลยจะมีความรักเข้ามานะคะ ส่วนโชคลาภก็จะมีเข้ามาเหมือนกันก้อนโตด้วยนะโชคลาภเนี่ยนะ ในครึ่งปีหลังครึ่งปีแรกก็ต้นปีนี่แหละ นะมีความมั่นคงหางานได้งานการลงทุนกิจการก็ดีนะ แต่สิ่งสำคัญก็ระมัดระวังสุขภาพนะคะดูแลตัวเองนะคะ นะการใช้จ่ายเงินก็ขอให้มีสติ นะคะสำหรับชาวนักษัตรปีเถาะกระต่ายในปี2567นี้ ก็คงประมาณนี้นะคะ อย่างไรก็ตามเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะ ชอบกันยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ติดตามกันต่อนะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆมาให้กับท่านอีกในคราวต่อไปนะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ